กันมา
ไปแล้ว
ต่อแถวกันมาต่อแถวต่อแถว
โอ้โห
นี่ต่อแถวตรงนี้ต่อแถวนี้มา
แล้วแถว
มาต่อแถว
นี่ต่อแถวนี้มา
เจ๊เจ๊
เอามาโอ้โหไปแล้วเอาใหม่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 อันนี้เอาลูกนี้
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาลูกนี้เออโอ้โหแรงมาแล้วเออเหี้ยนอนนอนเป็นผักเลย
และนี่คือพ่อของเขา
รู้ว่า
นี่คือพ่อของเด็กทั้งสามคนนี้
เหี้ย
นี่คือพ่อของเด็กสองคนนี่คือพ่อของเด็กสองคนนั้นค่ะ
สองสองคนเลย
กลางใช่ป่ะอันนั้นเรากลาง
โอ้โห
บ้าบ้า
เอาเลย
โอ้โห
นี่เดี๋ยวลูกเดี๋ยวกูว่ามาเตะตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเตะยากเดี๋ยวลื่นมาเตะตรงนี้ดีกว่า อย่าเลยเส้นอย่าเลยเส้นพรมอย่าเลยเส้นพรมนี่อ่ะนี่
ระวัง
ไอที่เราพี่ตีตีไหมไอที่ตีให้ดูนะ
อะไร
ไอที่เราเพียงปาบอล
อาชีพมาหลบเยี่ยมมาต่อคิวมาต่อคิวนี่
อาชีมาต่อเคลียร์แล้ว
มาต่อคิวมาต่อคิวอ่ะพร้อมยังยังเอา
อ่าพี่อังเปา
โอ้โหไม่ไหว
เอาไปจีไม่ใช่
เอานี้มาตรงนี้ดีกว่าเอานี้ดีกว่า
มาดูอาคินไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคเอาอันนี้
เล่น อาคินเล่นเป็นน้อง
เอาไป
โอ้โห มีโค้มีความความยากเพิ่มความยากด้วย
เพิ่มความยากเพิ่มความยาก
เอาลูกบอลมาอาอาชี
ทำให้มันช้าขึ้น
อืมอาชีเอาลูกบอลมาแล้วอาชี
ทำให้มันช้าขึ้นทำให้คนช้าขึ้น
โอเค
เออ
ไหนไอ้ที่ไอ้บอลพูดไปแล้ว
เอาไป
เราพูดอย่างไม่ไม่ผ่านได้
ยังนี่ นี่ถ้าไม่ใช่มือมาต่อไปนี้เป็นการกระดกบอลให้ข้ามกระดกบอลให้ข้ามกลวย
กระดกบอล กระดกบอล
เดี๋ยวมันก็ชนเข้าไปเลยก็ได้
เดี๋ยวทำให้เป็นตัวอย่างทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
อ่ะดูผมด้วยดูผมด้วย
เดี๋ยวเอามาเป็นตัวอย่างให้
อ่ะอ่ะอ่ะตัวอย่าง เฮ้ย
เออ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอามา
ดูทำเป็นตัวอย่างให้
อาชีพอาชีพ
เอา ตัวอย่างอาชีก็ตัวอย่างด้วย
อาชีพมา
อาชีอ่ะ
อาชีพมาตัวอย่างเร็ว
เอามามา
เดี๋ยวลูกนี้ลูกนี้ก็ได้
ไม่จะเอาลูกอื่น
อ่ะได้ได้โอ้โห
อ่ะ อ่ะอ่ะไปตาอาชีแล้วไป
เอามาเก่งอ่ะ
อังเปาเตะเก่งแล้วอ่ะอาชีมา
เออ อาชีพให้โดนนะข้ามนะชิดนะ
ต้องข้ามนะ ข้ามกลวยนะ
ทำได้พี่เบานะ
อาชีไปลูก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่อ่ะอ่ะพี่อังเปาพี่อัง
reset reset reset
แบบนั้นก็ได้แบบนั้นก็นะ
เปา อันนี้อังอย่างนี้ไหวเปล่าอังเปา
เอาไหวเปล่า ไหวเปล่า
ในขณะที่
ไหวเปล่า
ทุกคนตั้งใจเล่น
เฮ้ยเกือบเกือบ
แตกแตกอย่างเงี้ยแตก
เอาไงน้อง
อย่างเงี้ยแตกแน่ เอาออกดีกว่า
เอาไงน้อง
โด่งไปหน่อย โอ้โหเตะแรงว่ะที
โอ้โห
เด็กเร็วกว่านั้นได้นะบอกว่า
อังเปาเดี๋ยวก็โดนกระจกไงนี่ถือว่าน่าเตะแรงใช้ลูกนี้ดีกว่า
เฮ้ยอ่างเปาเตะแรงกว่านั้นอีกเหรอ
ใช่จ้ะ
เราเตะแรงๆมากชินี่ลูกนี้เตะได้แรงเนี่ยเดี๋ยวเตะให้ดูนี่
โอ้โห โอ้โห ดีใจ
นี่นี่ลูกนี้เตะแรงได้ลูกนี้เตะแรงได้เอาบ้างแรงๆ
แรงๆแบบปิวเลยอะ
เดี๋ยวเตะให้ดู
เตะให้ดูเนี่ย
มาเฮ้ยอ่ะไหนเอาเตะแรงๆให้ดูหน่อย
เฮ้ยหลงนะลูก
โอ้ดีเอาใหม่เอาใหม่
วางแบบนี้ทำไมเนี่ยวางอะไรเนี่ย
กูวางเองกูไม่รู้นึกว่าอังเปาจะไม่เตะ
กู
ฮะกู
วางอะไรเนี่ยกู
กูขอโทษกูขอโทษกูนึกว่าอังเปาไม่เตะแรง
กูมั่วเปล่ากู
กูมั่วแล้วกูเนี่ย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่นี่
อากีต้องไปไว้อย่างนี้พี่ดูดู
นี่กิน
เอ้
เอ้
ย
ย
โอ้ยเตะไว้กันอยู่
อุ้ย โอ้โห
โอ้ยโอ้ไปตามตัวไม่เอา
ตาวอเดี๋ยวเตะบอลอยู่ตาวอยังเดี๋ยวตาวอต้องไปตรงนู้นตาวอต้องไปฉากนู้น
เอา
ตาวอมาตรงนี้
เอาจะไม่เอาไม่เอา
จีคะ
อาชีพขอโทษ
ขอโทษ
เก็บเลยเลย
เอาขอโทษก่อนเจ็บอยู่อยู่ตุ้ยเจ็บขอโทษก่อน
โอ้ตุ้ยเจ็บขอโทษ
มามามาไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
ได้ หมดนะด้วยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรมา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 
อ่า
เล่นเบาๆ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 
อ่ะน้องมาให้น้อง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 มาให้น้องมาน้อง
ไม่อาชีเล่น
ให้ชี้ให้น้องเล่นให้ชี้เล่นให้ชี้เล่น
ให้
เล่นเบา
อุ้ยมานี่ไหน
เฮียระเบิด
อืมอาชีมาก่อนอาชีเอา
เออ น้องคีนน้องคีนน้องคีนมา
มีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไปเอาให้อีกอันหนึ่งคอยดู
น้องคีนพี่ชี้อ่ะ
ได้ดู
พี่ชี้ระวังพี่เปาเตะบอลอยู่เนาะ
ๆวุ่นวายปะล่ะวุ่นวายปะล่ะ
นี่เอานี่ไป นี่ให้ราคานี่
เป็นไงวุ่นวายปะล่ะ
นี่นี่นี่
วุ่นวาย
นี่พี่ชี้
ความวุ่นวายกับมึง
เข้าด้วยเหรอ
สุดยอดพี่อ่างเปาสุดยอด
เอาใหม่ใจเย็นสวยสวยสวยปกติถนัดเท้าไหน
โอ้โห
เอาสาย
เธอโอ้โอ้ยคิด
โอ้ นี่ทำอย่างนี้ช้าๆ
โอ้ยไอ้คิดไอ้คิด
กิน
เอาเท้าค่อยๆไป
ทำเหมือนพี่อ่างเปาเหรอ
เรียนแบบพี่เหรอ
ทำเหมือนพี่อ่างเปาเลย
มันมันเจ็บนะนั่นน่ะลูกพี่
ระวังระวังระวัง
โอ้โห
โอ้โห
กองหน้าว่ะเมสซี่
เมสซี่ เมสซี่
จริงๆเลยชอบกองหลังมากกว่า
เอาเอาเอา
อ่าโอเค ทำอะไรกันครับ
กระเป๋า
เมื่อกี้เราทำอะไรกันเนี่ย
กระเป๋า
ไหน
นะนี้
ใครโอ้ยทำอะไรกัน เธอดูแพทริกด้วยนะ
ไอ้ที่มาเตะบอล
ที่รอยหัวโค้งนะลูก
ไอ้ที่นี่
แม่หวาน
เฮ้ยยิ้มหวานน่ารักอ่ะ
อุ้ย อาชีพเป็นโกเหรอ
ไอ้ที่เป็นโกไหวไหม
มา
ไม่ไปขับเราดีกว่า
ไหน
ชี้เหรอชี้เหรอ
อืม
จีเฮกจีขนมอยู่ใส่กรอบ
โอเค โอเค
เออ
อร่อยทำยังไงสุดยอด
สุดยอด
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งทำยังไง
เด็กคนนี้เขาไม่มีหูมั้งพี่ถินหูเขาอะ
เขาไม่มีหูแน่เลย
เขาไม่รู้เขาไม่รู้หรอกว่าหูอยู่ตรงไหนเขาไม่รู้หรอก
อยู่ตัวไหนนี่ อยู่ตัวไหนนี่เขาบอกก็ไม่รู้นี่พี่หญิง
นี่ไงแต่ว่าเขาไม่มีผมหรอกมั้งเด็กคนเนี้ยหัวโล้นแล้ว
อืม
มีไหมล่ะ
เขาไม่มีผมหรอก
มีไหมล่ะ
เขาไม่มีเท้าหรอกเท้าอะขาขาด ขาเขาขาดไปมั้งขาขาขาดแล้วแต่ว่านิ้วเนี่ยกระถินแต่ว่าเด็กคนนี้นิ้วชี้ขาดแล้วมั้งนิ้วชี้อะ
เขามีปาก นิ้วชี้โอ้ย
อืม
แต่ว่านิ้วโป้งก็ก็กุดแล้ว
นิ้วโป้ง
เออ
อืม
แต่ว่า
กินครับมา
แคนอาแคนไซ
มาเขียนกัน
อาทิตย์ตาแล้ว
เธอระวังอย่าได้ปืนเขาเลยล่ะ
เออเออ กินเก่งมาก
ที่หน้าระบายสีเหรอ
ขาชี้ฟ้าอีกอะ
โอโซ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 ดอกดอก
เกียร์สีทำอะไรลูก
แบ็คทูเกมดีกว่า
ทำอะไรครับอ๋อทำไอติมเหรอ
อ้าว
เอาดูก่อน
ไปกินมาอ่านกัน
ไม่ได้หมดเวลาไปขนม
ไหนชี้ทำอะไร
มานี่ดูดิโอ้ลูกปุ๊บมา
เกม
ทำอาหารเหรอนอนตักไอติม
ลูกมาแล้วดูนี่ ลูกปุ๊บมาแล้วดูมาลูกมาแล้วไปดูดิ
ไหนมันเตะยังไงครับ
อ้าโซเก
หวายทำอาหารเหรอครับโอ้ยไอติม
รถแน่ แล้ว
พี่อ่างเปาดูแลน้องนะลูก
ใช่ใช่ใช่นี่ไงอะไร
เอา
เฮ้ย
อะไร
แล้วสุดท้าย
อะไรอะไร
ไป
หนึ่งสองสาม
เอาไหม นี่ยังไม่ได้กลับ
อาคีแล้วอาคีแล้ว
เรายังไม่กลับบ้านเลยเราอยู่นี่ดีกว่าเอ้ยน่ารักอ่ะให้ยิ้มหวานได้
เอากลับบ้านไปเล่นไหม
แท็กซี่น้อย
เอาเหรอ